เจ็ดบวกเจ็ดนี่นะครับ มันก็เป็นสิบสี่นะครับ ก็ได้สี่นะครับสี่บวกห้าหลักสิบมันจะได้เก้านะครับ
สี่มาบวก
สูตรนี้นะครับ นี่นะครับง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆนะครับ ส่วนงวด ล่าง ชอบคูเลย เก้าสามเก้า แปด บน
เลขวิ่งนะลุงนะ
บน สามกับสี่ สามสอง สามศูนย์ เจ็ดบวกเจ็ดนะครับ ก็ได้สิบสี่นะครับ ก็เด่นที่สี่นะครับสี่มาบวกห้านะครับ มันออกเจ็ดห้าเจ็ดงวด วันที่สามสิบธันวาคมเออวันที่สามสิบธันวาคมนะครับ สี่บวกห้าก็ได้เก้านะครับ ก็วิ่งไปที่สี่กับเก้านะครับงวดที่แล้วนะครับ งวดนี้นะครับ วันที่สิบเจ็ดนะครับ มกราคมนะครับ มันออกห้าสี่สี่นะครับห้าสี่สี่นะครับ มันก็ต้องจับคู่จับคู่ให้กับ เอฟ ซี นะครับ ก็เด่นที่สามอีกหนึ่งตัวนะครับ
สูตรนี้ที่เข้าบ่อยใช่ไหมลุง
ลูดที่เขาไว้นะครับ สูตรนี้นะครับ
อืม
เด่นที่เก้านะครับ แล้วก็มีสี่มีหนึ่ง มีศูนย์นะครับ อีกนะครับ สูตรเทียบเคียงนะครับ กับตัวเด่นนะครับ หกสองห้าคือแสนหมื่นพันนะครับ จับเจอกันแล้วมันได้ที่หนึ่งนะครับ หนึ่งมาบวกสองก็เด่นไปที่สามนะครับ เด่นไปที่สามนะครับ เด่นไปที่สามนะตัวนี้นะครับ เด่นตัวนี้นะครับ งวดนี้นะครับมันก็มีสองนะครับมีสามมีสี่มีเก้านะครับ แล้วมันก็สิมีศูนย์นะครับ มีศูนย์นะครับงวดนี้จับคู่ให้นะครับสำหรับ เอฟ ซี นะครับ
หันมาทางนี้หน่อยนะพี่เออโอเค ตัวใดเน้นเน้นตัวใดกะวงให้เพิ่นเด้อมากตัวใดนะครับ
ครับจับคู่ให้กับ เอฟ ซี นะครับ ก็มีสามสองบนนะครับบนนะครับ
ครับ
บนได้ที่สามที่สี่นะครับก็มีสามสองนะครับสามศูนย์ แล้วก็สี่สองสี่ศูนย์นะครับ ส่วนล่างนะครับ
ล่างนี้เน้นเน้นตัวไหนครับลุงบน
เด่นไปที่เก้านะครับกับสามนะ
ล่าง แล้วแล้วลุงชอบตัวไหนมากที่สุด
ล่างนะครับมีอยู่สองคู่เลยนะครับนี่ นะครับ
อืม
มีสองคู่สองเก้ากับสามเก้านะครับ
อืม
ส่วนเหล็กบนนะครับก็มีสองคู่นะครับ
บน อืม
มีสีแดงเนาะ
ครับ
ตัดตัดนะ
วงเลยลุงวงกลมเลย อืม วงเลยวงรีเลยวงหมุนหมุนโลดไม่เป็นไรหรอกทับกันก็ได้ครับนี่อ๋อ ลุงให้ชอบจับตัวนี้อ่า อ่าส่วนล่าง อ๋อล่างนี้คือเด่นเก้า
อ่า
นะครับ
เล่นที่เก้านะครับ
ล่างเด่นที่เก้านะครับ อ่า วงแยกบนแยกล่างให้ล่างเด่นที่เก้านะครับ
ครับ
บนเด่นที่สาม อืม เหมือนงวดเมื่อกี้ลุงก็ให้เด่นที่สี่ นะครับแต่คราวนี้ลุงก็แยกให้
สูตรมาได้ยังไงนะครับเพราะว่าสูตรมันได้นะครับ
อืม
มาเทียบเคียงนะครับ เทียบเคียงให้กับ เอฟ ซี นะครับของลุงนะครับ เลขมันออกนะครับหกสองห้า ห้าสี่สี่นะครับ ห้าบวกสี่มันจะได้เก้านะครับมันเด่นไปที่เก้านะครับเด่นที่เก้างวดนี้เด่นเก้านะครับ เก้าบวกกับสี่นะครับ เก้าบวกกับสี่
สิบสาม
มันก็ได้ ได้ที่สามนะครับ
อ๋อเด่นเด่นเลย
เดี๋ยวมาจับคู่ใส่นะครับ
ก็เลยมาจับคู่ให้ประมาณนี้
มาจับคู่ใส่กับจับคู่เอามาลงรางนะครับ
อ่า
จับคู่
อ่ะถ่ายรูปแล้วสแคปไว้ครับท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับ
นะครับ
ในส่วนนี้ก็ นะครับนี่ครับชัดเจนเลย นี่ชัดเจนเนาะสแคปนะครับนี่บนคือ
ส่วนที่บ่ได้ขีดนี่มันเป็นตัวรองนะครับ
ตัวสำรอง
ตัวสำสำคัญคือกันนะครับ
ครับ
แต่เป็นตัวรองนะครับเน้นเน้นนี่ตามลูกมักกับสองคู่นะครับแต่นี่ก็มักหมดทุกตัวแหละครับแต่ว่ามักแห้งนี่สองคู่นะครับตัวนี้ก็มักสองคู่นะครับ
อืม อืม ส่วนล่าง อืม
นี่มันส่วนล่างนะครับ
ก็นี้
ครับ
ก็ลุงให้ล่างเด่นที่เก้ากับสามนะครับแล้วก็คู่ที่ลุงชอบคือสองเก้า
อืม
สามเก้าครับอืม ลุงหนูว่างวดนี้นะเด่นที่สามของลุงใจจริงๆนะก็เด่นที่สามนะไม่ว่าจะสามอะไรก็ นะครับสแคปไว้นะท่านผู้ชมนะ นะสแคปไว้นะนี่แหละลุงใจนะครับ นี่นะครับอ่าสแคปไว้นะครับ นี่ครับมีหลุดมีเข้านะครับถ้าใครชื่นชอบยังไงก็ จัดได้นะครับสิบเจ็ดมกราคมหกสิบเจ็ด ของลุงใจปีนี้ปล่อยต่องวดไวกว่าใคร นะครับส่วนนะครับนี่ครับ ลุงใจชอบนะ
สามนะครับ
อืม
ห้าสามแล้วก็ห้าแปด ห้าเก้าเนาะ มีสามคู่ ส่วน ส่วนเลขสามตัวครับมีสี่หาสามหนึ่งหาสามสองหาสาม
อ่า
ล่างนะครับล่างก็สิเน้นไปที่หลักเก้าเนาะ มีเก้าสอง เก้าห้า เก้าสี่เก้าหกเก้าเจ็ด นะครับ
ชื่อลุงนะครับ
อืม
ลุงใจนะครับ อืม ล่างนี่ลุงเน้นตัวไหนนะลุง
เน้นเนาะครับ ตามตามฝันตามฝันนี่สิเน้นอยู่สามคู่เลยเก้าสองเก้าห้าและเก้าเจ็ด
อืมเด่นเก้าใช่ไหมนี่
เด่นเก่าเด่นเก่า
เออ
มันบริษัทเนาะ
อืม ลายมือคนโบราณนะครับไม่ว่ากัน อ่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจอย่าลืมอาจารย์ใจแล้วกันนะครับสแคปนะครับผม เลขวิ่งก็จะมีสี่มีสามมีห้านะครับบน บนนี่รู้สึกว่าจะให้ติดห้านะครับลุงใจจะให้ติดห้าเยอะ นะครับแล้วก็ในส่วนล่างลุงใจขอฟันไปที่เก้านะครับเก้าจะเก้าอะไรก็ขอให้มีเก้า
อืมวันนี้ก็
เผื่อชอบแต่เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าสี่เก้าหกตามลุงใจแล้วกันสำหรับวันนี้ผมกับลุงใจก็ขอล่ำลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสนใจติดต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจ นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับสวัสดีครับ
มันบริษัทเนาะ
ลายมือคนโบราณนะครับไม่ว่ากัน อ่ะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจอย่าลืมอาจารย์ใจแล้วกันนะครับสแคปนะครับผม เลขวิ่งก็จะมีสี่มีสามมีห้านะครับบน บนนี่รู้สึกว่าจะให้ติดห้านะครับลุงใจจะให้ติดห้าเยอะ นะครับแล้วก็ในส่วนล่างลุงใจขอฟันไปที่เก้านะครับเก้าจะเก้าอะไรก็ขอให้มีเก้า
อืมวันนี้ก็
เผื่อชอบแต่เก้าเจ็ดเก้าห้าเก้าสี่เก้าหกตามลุงใจแล้วกันสำหรับวันนี้ผมกับลุงใจก็ขอล่ำลาไปก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับสนใจติดต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์และให้กำลังใจ นะครับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับสวัสดีครับ